คลิป Reels ที่ไม่สามารถสร้างรายได้ได้ และคลิป Reels ที่สามารถสร้างรายได้ได้ แตกต่างกันยังไง ผมลูกชายยายดวงจะมาเล่าให้ฟังครับ คลิป Reels ที่ไม่สามารถสร้างรายได้ได้เลย คือคลิป Reels ที่ไม่เปิดโหมดมืออาชีพ ก็คือผู้ใช้ Facebook ทั่วๆ ไปที่สามารถใช้ลูกเล่นอะไรก็ได้ ใส่เพลงอย่างไรก็ได้ ที่มีอยู่ในฟีเจอร์ Reels ของ Facebook ซึ่งคลิป Reels ที่สามารถสร้างรายได้ได้ ผู้ใช้ Facebook ต้องเปิดโหมดมืออาชีพ หรือสร้างเพจขึ้นมาเองเท่านั้น และต้องดำเนินการต่างๆ เพื่อให้ได้ตามเงื่อนไขของเครื่องมือการสร้างรายได้ ทั้งนี้หากได้เครื่องมือมาแล้ว แต่ไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานของชุมชน ติดเหลืองหรือติดแดง ก็ไม่สามารถสร้างรายได้ได้ ซึ่งนั่นก็ต้องทำการเคลียร์หลังบ้าน หรือทำช่องให้คลีนให้สะอาดตามมาตรฐานของชุมชน มาตรฐานของชุมชนเป็นสิ่งที่ครีเอเตอร์ต้องศึกษาและเรียนรู้เพื่อไม่ให้การสร้างรายได้นั้นเกิดการสูญเปล่า ขอให้ครีเอเตอร์ทุกท่านโชคดีในการสร้างรายได้นะครับ สวัสดีครับ